สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม bee swarm simulator ทุกคนนะผมวันนี้อยู่ Tan Master นะฮะวันนี้นะผมเราจะมาสอนการตี Coconut Crab กันนะครับผมการตี Coconut Crab เนี่ยหลายคนแบบโอ้พี่ทำไมผมตี
Okay.
miss อย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมในการที่เราตี miss เนี่ยครับผมก็คือเลเวลผึ้งของเรามันไม่เท่ากับ Coconut Crab นั่นเองนะฮะเลเวลผึ้งของเราควรเท่ากับ Coconut Crab ด้วยนะครับผมถ้าผึ้งเรามันเลเวลไม่เท่ากับ Coconut Crab นะฮะก็คือเราก็มีโอกาสตี miss ได้นั่นเองนะครับผมแล้วกูเข้ามาตรงไหนกูเนี่ยโอเคออกมาได้แล้วนะครับผม ไอการตี Coconut Crab เนี่ยฮะคุณต้องมีผึ้งอย่างน้อย สามสิบห้า ตัวในการเข้ามา area ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากตี Coconut Crab ก็เข้ามามีผึ้งสามสิบห้า ตัวนะฮะไอตี Coconut Crab เนี่ยครับผมมันไม่ยากครับผม pattern ของมันมีอยู่อย่างเดียวนะผมผมจะตีไปอธิบายไปนะครับผมไอของที่มัน drop กับ Coconut Crab เนี่ยมันจะได้ Star Jelly หนึ่งอันแน่นอนนะแล้วก็ได้อันเนี้ยนะครับ Micro Converter นะประมาณสักเก้าอันนะที่เหลือก็ได้ coconut มานะผม เรามาตีกันเลยนะฮะก็คือ pattern ของมันเนี่ยมันจะออกมาแล้วเราก็เดินผ่านหน้ามันไปหนึ่งที มันก็จะปล่อยไอ้ ก้ามมันออกมานะครับผมมันจะทำอย่างเงี้ยสามรอบนะ เนี่ยสามรอบปุ๊บเราก็อยู่เฉยๆนะมันจะอยู่ตรงกลาง map แล้วก็มันก็จะกระโดดจึ๊ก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 แล้วก็ปล่อย coconut ลงมาจากด้านบนนะครับ อย่างเงี้ยประมาณสิบลูกนะเราก็หลบทุกลูกไปเลยแต่มันก็จะเดินมาหาเราแล้วก็เดินปาดหน้ามันนะมันก็จะตีมาแล้วก็เดินปาดหน้ามันอีกรอบนึงนะครับผม นะทำเงี้ยสามครั้งอ่ะ ปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยเฉยๆนะครับผมมันจะอยู่ตรงกลางก็จะกระโดดนะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็หลบไอ้แค่ไอ้ตรงนี้มันให้ได้ก็พอแล้วนะเนี่ยเทคนิคการตีมีแค่นี้แหละครับตี coconut เนี่ย pattern มันง่ายแต่ว่า
Okay.
damage มันหนักแค่นั้นเองนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะทำอย่างเงี้ยสามครั้งนะแล้วก็เดินข้ามหน้ามันไปสามครั้งแล้วก็หยุดเฉยๆนะแล้วก็หลบ ไอ้ตรงสีแดงๆตรงวงๆที่ผมวงเนี่ย แค่นี้แหละครับผมในการตีเจ้า Coconut Crab เนี่ยครับผม ไอ้ที่คนบอกตี miss กันก็คือเวลผึ้งของคุณไม่เท่ากับเวล coconut นั่นเองนะครับผมไอ้ Coconut Crab เนี่ยมันมีเลเวลสิบสองนะผึ้งคุณก็ถ้าคุณไม่อยากตี miss ก็มีผึ้งเวลสิบสองไว้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นต้องเวลสิบสองไหมก็ไม่จำเป็นนะไอ้เวลสิบสองเนี่ยโอ้โดนเลย ไอเวลสิบสองนะที่จำเป็นก็น่าจะเป็น Witch Bee นะ Witch Bee คุณเวลสิบสองคนเวลสิบสองเลยนะครับก็คือมันจะได้แบบปล่อย skill มันจะได้ไม่ miss นะฮะ ไอ skill หนามันนะครับผมส่วนตัวอื่นเนี่ยเวลสิบเวลเก้าก็ตีได้แล้วนะใช้เวลาตีอยู่ประมาณถ้าเวลสิบเวลเก้าก็ยี่สิบนาทีมั้งไม่รู้อะแต่ก่อนผมตีสิบนาทีขึ้นนะตอนนั้นผึ้งผมเลเวลแปดเวลเก้าแค่นี้ก็ตายแล้วครับ เนี่ยดู ก็ตีตายแล้วเนี่ยใช้เวลา ถ้ามีเวลสิบสองก็ใช้เวลาอยู่ที่ สองนาทีห้าวินะฮะ ของก็จะ drop มากมายนะ มันเป็นหนึ่งจุดที่สำหรับฟาร์มของนะเอาไว้ทำ craft ของนั่นเอง ครับของอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูผมเก็บให้เสร็จกันแล้วเนี่ยผมมันจะได้ star teeth มาเนี่ยก็ star jelly เนี่ยตอนนี้มันได้ทั้งสองอันนะก็คือเอาไว้ฟาร์มของดีๆนี่แหละฮะไอ้ตรงเนี้ยหมดแล้วก็ถ้าคุณตี Coconut Crab ตายนะครับผมประตูตรงนี้จะเปิดนะเป็นการเกิดของมันหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งวันหกชั่วโมงนะผมสำหรับไอ้คนที่มีแบบ Witched Bee เป็น gifted มันจะลดเวลา spawn ของ monster นะยี่สิบห้าวิป่าวะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดิเออลดเวลาการการ spawn ของ monster นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ monster respawn time ครับ gifted ไว้อยู่แล้วล่ะคนที่มีเวลยี่สามห้ามั้งเพิ่งสามสิบห้าตัวคนไป gifted แล้วเนาะ ก็เมื่อคุณตีตีตายแล้วนะครับผมก็จะสามารถเข้ามาตรงนี้นะแล้วจะมาดู rank ของคุณนะสกอร์การตีนะไอ้เหี้ยแม่งตีสิบหกวิมันตีกันยังไงวะสิบหกวิเนี่ยผมตีอยู่ที่สถิติสูงสุดของผมก็คือหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวินะสามารถเลือกสกอร์ตรงนี้ได้ไม่เลือกได้ไปปะ ช่างมันแล้วกัน อ๋อเราต้องยืนตรงนี้ เนี่ยส่วนใหญ่ก็สามสิบวินะไอของนั้นนะผมมันจะ drop Coconut Crab นะเอ้ย Coconut Crab อะมันเป็นไอเนี้ย drop อันนี้แล้วก็ drop coconut เนี่ยผมก็เอามา craft ของตรงนี้แหละครับ นะที่ให้ของ craft มาครับ ก็ใช้ของ craft ได้นะก็จะมีเปิดเนี่ยผมเป็น dispenser ของ coconut ก็คือถ้ากดไปหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะคูณ field นี้นะครับผมคูณหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับผมทั้งหมดของการตี Coconut Crab นะฮะใครที่อยากตีก็แนะนำให้มีผึ้งเวลเก้าเวลสิบแล้วก็ผึ้งสามสิบห้าตัวนะครับผมมี Witched Bee อยู่ที่เวลสิบสองนะครับจะทำให้การตีของคุณเร็วขึ้นมากๆนะผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมคลิปสั้นๆเนาะก็เป็นการตีมอนนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับผมชอบกดไลค์ชอบกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันด้วยนะก็กดแชร์ให้เพื่อนคุณนะสำหรับใครที่ยังตีไม่เป็นก็ให้เพื่อนคุณมาดูนะผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบาย